อ่ะวันนี้นะครับจัดโปรวันลอยกระทงนะครับ เอฟ ซี อยากได้รุ่นไหนครับ ลูกค้าสนใจรุ่นไหนครับอ่ะจัดโปรให้ทุกคันเลยนะครับอ่าใครอยากได้รุ่นไหนนะ ให้แจ้งเสี่ยอ้วนมาเลยนะครับ เป็นราคาพิเศษให้นะครับ ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะ เรามีรถแทรกเตอร์มือสองที่จัดโปร เป็นราคาพิเศษให้ทุกคันนะครับอ่ะเริ่มต้นจากคันไหนดีนะครับ เอฟ ซี อยากได้คันไหนนะครับ แจ้งทักข้อความมา โทรมาหาก็ได้นะครับอ่ะจัดโปรราคาพิเศษให้นะครับอ่ะลดทั้งร้านนะ หนึ่งหมื่นถึงห้าหมื่น บาทนะครับอ่ะวันนี้เอาโซลิดไปเลยนะครับโซลิดนี่อ่าจำได้ครับวันก่อนเนี่ยเสี่ยอ้วนขายเท่าไหร่โซลิดห้าสิบแรง ห้าแสนห้าพัน บาท วันนี้เอาไปเลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็คันที่เสี่ยอ้วนขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่น เนี่ยนะคันไหนนาะแป๊บหนึ่งนะอ่ะอ๋อคันนี้เลยนะครับ ขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท วันนี้เอาไปเลย สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะ ก็อ่าฟรีดาวน์นะครับอ่าอันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่น ก็ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ จัดโปรฟรีดาวน์ให้เลยนะครับ ใครที่สนใจใครอยากได้นะครับ เอาไปเลยนะครับ เป็นโปรสงกรานต์นะอ่าเรามีราคาที่ประหยัดมากๆด้วย มีรุ่น M นะครับอ่ะมาเสนอรุ่น M หน่อยนะครับเผื่อ เอฟ ซี อ่าสนใจ เอฟ ซี อยากได้นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะ สามแสนเจ็ดหมื่น บาท เครื่องดีเกียร์ดีครับ สภาพภายนอกไม่สวยอ่าเอาไปลากไม้ยาง เอาไปทำอุยุอายะ เอาไปเลย <laughs> มีหางถ่ายแถมให้ด้วยนะครับ เก้าห้าสี่ศูนย์ คันนี้นะอ่ะ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับอ่ะหรือไม่ก็นี่เลยนะครับ เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับอ่ะ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับอ่ะมีด้านหน้ามีผานหลังเหมือนกัน เครื่องดีเกียร์ดีวิ่งได้ปกตินะครับ ภายนอกก็จะตามอายุเขานะครับอ่าแล้วก็บุ้งกี่คันนี้ติดจอแล้วมีคันนี้เลยนะครับอ่ะรถบุ้งกี่สามสิบหกแรง จะเอาด้านหน้าเอาผานหลังก็ได้แสนแปดหมื่นบาท จะเอาครบชุดมีด้านหน้ามีผานหลัง มีบุ้งกี่อ่ะก็จัดไปนะครับ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ ซื้อแบบไหนก็ได้ขายให้ทุกอย่างนะครับ เอฟ ซี อยากได้ เอฟ ซี สนใจก็ซื้อไป หรือไม่ก็เอาคันนี้ใหม่ๆ ใหม่ๆนะครับอ่ะนี่ใหม่ๆเลยนะ สองร้อยชั่วโมงงานนี่ดูปากบุ้งกี่ยังไม่เคยใช้งานเลย คันนี้ก็อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ลูกค้าดาวที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ ดาว ห้าหมื่น บาทได้นะครับ จัดโปรนะอ่าอยากคุยเรื่องนิวฮอลแลนด์จะขายคุยขายมาหลายวันแล้ว <laughs> อ่าวันนี้ก็จะขายดีกว่าอ่ะวันนี้ก็จะขายอ่าเหมือนเดิมนะครับอ่า เอฟ ซี สนใจนะครับ New Holland นะครับเสี่ยอ้วนเข้ามาใหม่ ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับอ่าคันถูกสุดนะอ่ากำลังตรวจเช็คอยู่ในอู่นะครับ เดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูตอนบ่ายๆนะครับอ่าแล้วก็ อ่าคันที่สวยๆนะอ่าก็จัดโปรนะครับ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะ อย่างเงี้ยครับ สองจุดห้าศูนย์ สวยๆครับ สองแสนเก้าหมื่น บาท เออ สามแสนเก้าหมื่น บาท โทษทีนะครับ อ่า แล้วก็นี่ สามจุดสี่ศูนย์ ครับ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คันที่สวยๆครับ อ่า หรือไม่ก็เอาที่สภาพเท่ารถใหม่เลยนี่ก็มีนะครับ มีนี่เลยนะครับ เท่ารถใหม่เลย อ่า สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับ อ่า แล้วก็ อ่า อ่า สามจุดห้าศูนย์ ที่สวยๆ สภาพใกล้รถใหม่ก็จะเป็นกลุ่มนี้นะครับ ก็จัดไปเลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สภาพเท่ารถใหม่เลยนะ อ่า จากเดิมราคาขายอยู่ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ จัดโปรให้ไปเลยนะครับ อ่ะ เอาไปเลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น สี่แสนเก้าหมื่น อ่ะ เอาไปเลย <laughs> เอาไปเลย แล้วก็สภาพที่ด้อยลงมากว่านี้นะครับ เป็นตัวพัดเหมือนกันก็ สี่แสนหกหมื่น อ่า นะครับ อ่ะ สนใจก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะ แทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อ่ะ มีส่วนลดให้ทุกคัน อันนี้ก็ สามแสนหกหมื่น ก็จัดไปอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น นะครับ เป็น สี่สิบ แรงตัว เอส พี แล้วนะครับ ก็ อ่า สามแสนหกหมื่น บาท ก็ลดไป หนึ่งหมื่น นะครับ อ่ะ คันนี้เหมือนกัน สามแสนหกหมื่น ลดไป หนึ่งหมื่น นะครับ เป็นตัว เอส พี เหมือนกัน รุ่นปรับฐานล้อด้วยครับ ห้าสิบ แรง อ่ะ อันนี้ สี่แสนสามหมื่น นะ เป็นตัว เอส พี ก็ลูกค้ารับไปก็มีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น เหลือ สี่แสนสองหมื่น นะ อ่า ช่วงนี้เป็นช่วงจัดโปรสงกรานต์ให้นะครับ อ่า ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท บางคันลดได้ถึง ห้าหมื่น บางคันก็ลดเป็นหมื่นนึงอะไรเงี้ย อย่างคันนี้ก็ลดแค่หมื่นเดียว เป็นตัว เอส พี เหมือนกัน สามแสนห้าหมื่น นะครับ คิดแค่ สามแสนห้าหมื่น ครับ แล้วก็กลุ่มนี้นะครับ ก็ อ่า เป็นรถสวยๆ ก็ลดไปคันละหมื่นละหมื่นไปนะครับ อ่า อันนี้ลดเยอะอยู่นะคันนี้ อันนี้ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อ่า สามแสนสองหมื่น คันนี้คิดด้วย สองเก้าห้า นะครับ ก็ลดไป สองหมื่นห้าพัน นะครับ อ่า แล้วก็เพิ่งมาอีกหนึ่งคันนะครับ อยู่บนรถนะครับ นี่เป็น New Holland นะครับ รถเข้ามาเรื่อยๆ เติมสต็อกเรื่อยๆนะ ลูกค้าก็จองกันเรื่อยๆอยู่นะครับ อ่า แต่ใครสนใจก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลย เป็น ห้าสิบ แรงนะ คันอยู่บนรถเนี่ย ก็ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ อ่า สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ แทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ จัดโปรลอยกระทงนะครับ อ่ะ ใครอยากได้ ใครสนใจเข้ามาอุดหนุนได้นะครับ อันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับ รถมาเรื่อยๆ ขายเรื่อยๆนะ อ่า มา อ่า สวยทุกคันนะครับ พร้อมใช้ทุกคันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็สวยเลยนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อ่ะ มาพร้อมพันบุกเบิกสามนะครับ อ่ะ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ที่ ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัดนะครับ สวยเลยนะครับ อ่ะ สภาพค่อนข้างเนียนตานะครับ อันนี้ก็จัดโปรอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น ครับ ชั่วโมงน้อยนะครับ อ่ะ รถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ รถเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สวยทุกคันนะครับ อันนี้ สี่แสนเก้าหมื่น นะ เป็น ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัดนะครับ อ่ะ สนใจโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ แทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยครับ สวัสดีครับ